กระเป๋าเจ้าของนั่นน่ะ
สวัสดีค่ะ อยู่ในคอนช่องของติ๋มกุสุมาลำเพลิน Official ค่ะ แล้วแล้วพี่น้องแล้วแล้วพร้อมที่สิไปงานแล้วมื้อนี้อยู่วัดบ้านติดต่อเนาะ
วัดบ้านโคนวัดโคนงาม
บ้านโพนงาม
ชื่อวัดชื่อโพนงาม
บ้านติดต่อ
เออเอาขึ้นไปเพิ่นเอากุญแจขึ้นไปเพิ่นบ่เป็น
ก็เอาติล่ะ
คือสิบ่ฝนตกพอสิได้เขามานอนในเพจ
หมดไปของ
บ่ล่ะมีแค่นี้ล่ะ
รอด้วย ไปแล้วค่ะ
นั่งให้ข้อยเบิ่งแหน่เอาข้อยลืมถือซอยก็มีก็ทำไมเฮ็ดหยังกระดอกกระเดี้ย
เลยค่ะ แม่คือจั่งข้อเท้าหนูพลิกนี่ล่ะ
เอาเป็นหยังอีก
เป็นแต่ตอนอาบน้ำไหมคะ
ขาพลิกบ่
มันบ่ได้พลิกเดะแม่ แต่ที่จริงมันก็เป็น
เคลียร์อิหยังของมันออกเลย
แสบแสบ
ต้องได้แบบก็นะเคลียร์ออก อันนี้ เปลี่ยนกระเป๋าได้บัดนี้
เอาขนขึ้นแล้วก็ขนลง ขนลงแล้วก็ขนขึ้น
เปลี่ยน เปลี่ยนกระเป๋าให้มันบัดนี้ใส่เขาเบิ่งแหน่
หนูมีเรื่องสิถามแม่
ว่า
อันนี้มันออกจากกล้องบ่ได้บ่
พ่ออาไปไหน
หึออกได้แล้วออกทิ้งโลด
<laughs> แม่ก็บ่รู้คือ คือคลิปนี้พี่น้องเมื่อคืนนี่คือเลาฟ้อนแล้วเลาก็ฟ้าวลงมาก็บ่รู้ว่าเลาไปไสต้องมีคำถามแล้วล่ะว่าพ่ออาถ้าหากถ้าแม่นอ้ายได้เบิ่งคลิปนี้ตุข้อยสิถามเจ้าว่าข้อยกับลูกสิถามเจ้าว่าเจ้าไปไส
บ่แม่นแม่ เลาทักมาบอกหนูว่า
บ่
มื้อแลงลูกบ่เห็นพ่อดอกพะนะ
เอาบ่
เลยว่าเป็นหยังคะ เลาเลยว่า พ่อสิเปลี่ยนฉากพะนะ หนูเลยว่า ถ้าหนูบ่เห็นพ่อหนูบ่ขึ้นฉากเด้อหนูว่า
เอออำอีกแล้ว
อิหยังเลาตั๋วหนูบ่ค่ะ
<laughs> บ่รู้พ่อกับลูกต้องไป
เอ้า
พ่อกับลูกต้องไปเคลียร์กันเอาแม่บ่รู้
บ่อยากให้เปลี่ยน
เปลี่ยนฉาก
มันสิไปเป็นอิหยังไปเป็นง้อพ่อ <laughs> เป็นอิหยังก็บ่มีหยังแล้วแหมค่ะ
เปลี่ยนฉากแนวใด
ขอบคุณเสื้อสวยๆจากพ่ออำพล
มื้อนี้ลูกใส่ มื้อเช้านี้แม่ติ๋มใส่ เสื้อสวยเด้อพี่น้อง แต่ก็สิใส่
ของฉันอยู่ไสของฉันก็บ่เห็นฉันบ่ได้ใส่ว่าสิใส่ก็อีหน่อยบ่ได้ใส่ไม่เอาไว้ไหน
อยู่ในหั้น
น่า
อยู่นี่นะ
ใส่เลยพ่อปุ้ย
เอามาแม่จะ
โอ้ หนูย่างลงแบบลงเท่าบ่ได้เลยเดะแม่
อย่าอันนี้สิเอาลง
เดี๋ยว
เดี๋ยวให้อั่นพ่อ
นวดมันมันต้องนวดไหมคะ มันเป็นเส้นไหม
พ่ออันนั้นนวดให้
บ่มัน
เอาไปทิ้งกองเรื่องเกี่ยวมันหกรถเอาไว้ข้างหน้า
อ้าวคือบ่มีหยัง
เอาออกแล้ว
บ
กล่องเดียว
่
อิหยังสิเอาเก็บกล่องไปหยัง
เก็บไว้
ได้อีกอันนี้เอาเส้นนี้บ่ตาหน่อยว่างไหนได้อีก แม่นบ่ล่ะ
มาถือเอา
แม่เอาออกแล้วแม่เอาไว้ไส
อยู่ในถุงเขียว มันเต็มรถกระเบื้องของนี่รู้บ่แม่นรถเจ้าของ
ก็แม่นอยู่ อั่น มันสิแตกเดะ มันมีแต่ขวดแก้ว
มันอยู่ในถุง
มันค่านั่น
ถ้าก็เอาไว้ไว้ข้างหน้านำกัน เอาไว้ข้างหน้า
เอาไปไปทางหน้าอันกว้างเนี่ย
เออแม่เอาใส่ในนี่แหม แล้วก็เอาไว้ เซ็ตแล้วเป็นเกือบแสนพู้นนั่น
เอาเอา
เอ้ยเหม็นเขาว่าเหม็น
ค่าหยังอย่าว่าจะปิดบ่ได้นั่นบ่ลงล็อกมัน
บ่ลงวะ
มันก็ไปไม่ได้ อย่าลืมเอาอันเต็นท์ไปเปลี่ยนเด้อมื้อนี้
เออ อย่าลืม
สองคนก็บ่เป็นผู้หนึ่ง
มันมีหยังวะมันหิวแต่ว่ามันอั่นบ่มันเป็นขี้ดินเดี๋ยวหาไปไขเบิ่งเพราะเราเดี๋ยวเดี๋ยวข้อยสิเอาลงเบิ่งเอาลงมันก็บ่ถูกมันบ่ได้นั่นมันก็ธรรมดาแหม
มันบ่ได้เหม็นเลย
แม่ไอ้มาจกตัวที่มันเน่า
มันอาบอันนี้ล่ะ
อืม
มันอาบอัน
อาบขี้ดิน
อาบขี้ดิน
ให้จั่งใดเน่าบ่บัดนี้
แม่นอาบขี้ดินบ่เน่าบ่เน่า
มือ เอามือมาจกเฮ็ดขี้ดินนี่แหล้ว โอมขี้ดินมาแล้ว
ไปค่ะ
เอาหมอลงหน่อยหมอ เออ
ที่หัวใบตองพร้อม
มีหม้องจอดรถบ่น้อ
เราต้องอ้อมไปข้างหลังของเขาเรา
เป็นวัดที่
จักโลค่ะพ่อปุ้ย
อันนี้
สองโล
โอ้ย
เอาเอาอัน เอาหมอนไปให้แม่หน่อย
สองกิโลนี่คือออกของข้าวแกงจ้ะ
เคียงสาดหมู่เจ้าอยู่นำข้อยสองอันแล้วแม่นบ่
หึ
อันสาดสีขาวอันหนึ่งแม่นบ่ข้อยเอาคืนเจ้าไปหั้น
สีขาว ขึ้นแล้วสีขาวอยู่นี่
สีขาวขึ้นแล้ว
อ๋อเหลือนี่สีดำในกระเป๋า
ปุ้ยเอามาไปเห็นอยู่ตรงเดิมมันชาร์จเขาบ่ละแพงอันสีดำ
เขาค่ะ ถ้าได้สอง
อันของยังของอยู่เรือนติลืมติบัดนี้ เออ
เจ้าก็ไปกินไว้ใส่มันเอาลงมาแล้วมึงอะ
ที่แรกมันว่า
อุ๊ยหมูกระทะ
หมูกระทะ
<laughs> บ่มีหม้อกินแล้ว
ว่าถ้าถ้าคิดว่าถ้าไปกินอยู่กรุงเทพอะนะ
ที่แรกว่าสิเอากุญแจไว้ห่าฝนตกฝนหยังห่างานยกเลิกสิได้มานอนนี่เด้
อ๋อเออ เจ้าเอาคืนแล้วบ่
เอาคืนกับเจ้าไปแล้ว
เมื่อขึ้นรถบ่ค่อยสิอย่าลืม อันจำซอยแม่เด้อผ้าอันก้างเขียว
เอออยู่ไสล่ะคะค่ะ
อยู่ใต้ตีนฮักแพงของแม่นี่สิเอาไปเปลี่ยน
แล้วอันของน้องอยู่
ผ้า ผ้าม่านพร้อมผ้าม่านอยู่ไส
ประมาณอยู่ไสบัดนี้ ประมาณอยู่เต็นท์เก็บไว้ไสบัดนี้
บ่ทันได้เอาลงเต็นท์
เอาลงไป
แม่เอาลงแล้วติ
บ่แล้วก็บ่รู้ว่าหมู่เจ้าเอาไว้ไสหั้น
อยู่ในรถหลัง คิดว่าหลังรถน่ะ อยู่ข้างหน้ามันบ่มีแล้ว
หาแล้วบ่อยู่นี่
นี่อยู่ซ้อมจั่งซี้เบิ่งแล้ว มันบ่มีถุงแหมอยู่นี่มันเขียว
คันมันอยู่ในมันหายาก
เอาสิเอาลงอยู่บ่พี่หอมเลาบ่อยู่แหม
เอาลงไว้ในลังโลดมันจั่งบ่ลืม
ผู้ใดกางเต็นท์ให้
อันเลาว่าเลาสิบอก อั่น อีฟูกมื้อนี้น่ะ มื้อนี้เลามาอยู่มื้อ มื้ออื่นมื้อสามมื้อเลาลาน่ะงานกรุงเทพสิให้หาคนมา
ป๊าดฟ้าคือแหล่แท้บัดนี้
อั่น ช่วยอีฟูกว่าซั้น
เอาคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนก็แล้วกันมื้อนี้แลงอย่าลืม วัดหยังเกาะ
วัดโพนงามบ้านติดต่อ
วัดโพนงาม วัดดงนาหม้องเก่าหม้องเคยมาลำล่ะพี่น้อง
จังหวัดเลย
มื้อแลงนี้สาวน้อย เต็มวง มายาวมาเต้นนำกันเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณค่ะ。